เช้านี้ที่ นครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ปลาปลาเลยปลาเพาะ ปลาเพาะพี่น้อง ปลาตอง ปลาใน ปลาอิตุ ปลาเพาะก็หลายเลยเนาะ สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนเนาะสบายยามเช้า เช้านี้ที่ นครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คืนนี้มาสอนพักอยู่นครไกรสอนนี่เนาะเดินทางมาแต่ นครปากเซฮอดค่ำ บ่มีรถต่อไปท่าแขก ก็เลยพักอยู่ นครไกรสอนหนึ่งคืนเนาะ คลิปนี้มาสอนสิพาพี่น้องเอ่อ ไปเลาะไปเที่ยวตลาดเช้าสวรรค์ไซพี่น้องเปิดทุกๆมื้อเนาะขายอาหารธรรมชาติ ขายของอยู่ของกินอยู่ใกล้ๆกับที่บอนบาวสอนพักเนาะอยู่ที่นครไกรสอน
ผ่านเนาะ
มื้อนี้อากาศ อากาศเย็นพี่น้องเลย บ่คืออยู่ทาง เมืองโขงบ่คืออยู่ทางนครปากเซเนาะ อากาศจะบ่หนาวหลาย อันนี้แม่นวงเวียน โป่งมัง ทางเมืองนั้นแม่น คิวรถ คิวรถเมล์เนาะคิวรถ เดินทางไปเวียงจันทน์ไป มุกดาหารบริเวณแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยห้างฮ้านเนาะ ต่างๆแต่จุดประสงค์ในการมา นครไกรสอนมื้อนี้ก็สิพาพอ ไปเที่ยว วัดพระธาตุอิงห้างน้ำเนาะพี่น้องเพิ่นยังบ่เคยได้เห็นจักเทื่อ วันนี้มาสอนสิพาเพิ่นไปตลาดเช้าสวรรค์ไซเนาะพี่น้อง ตลาดใหญ่ทาง
ฮอดทาง
ด้านหน้าตลาด สวรรค์ไซเนาะพี่น้อง มาสอนสิพาพี่น้องไปเลาะโซน ตลาดสดหรือว่าตลาดขายอาหารธรรมชาติเนาะ ในทางล่างเลย คือภาคด้านนี้เนาะจะเต็มไปด้วยอาหารธรรมชาติเครื่องอยู่ของกิน กบเขียดกุ้งหอยปูปลาพี่น้องเอ้ย เป็นวางขายตามพื้นเลยเนาะหมักม่วงอ่อน หมักม่วงอ่อน ผัก สุดยอดเนาะคนหลายพี่น้อง เป็นโซน เป็นตลาดโซนที่ขายอาหารธรรมชาติที่หลายที่สุดอยู่ใน นครไกรสอนพี่น้อง ขายหมักม่วงขายมันนะมันเผาเลยอ๋อดอกมันเผาเต็มเลยนะ มันเผา ผักสลัดมะเขือ ผักหอม เต็มพี่น้อง อาหารธรรมชาติสดๆเลยพี่น้องเนี่ยอ๋อเต็มเลย
จับรถตื้นว่า แล่นออกไปนำกลมาไปเลยเอาหัวเพื่อนเพื่อนน้องเขาบอกว่าไอ้เบี้ยหาแล่นน้ำเจ้าไหน
หมักฮงมันต้นวัวสิ่งไข่ไข่มดแดงก็มีเนาะมะกอกอ่ะ
ขอรอลากเอา รอว่าถือ
คือว่าหมวดบ้านอะไรนะมาบ่มีน้องแฟน บ่มีหัวสิไข่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะมะม่วง โลสิบพัน ข้าวหน่วยสิบพัน มะพร้าวข้าวหอม หน่วยอะไรบ้าง สิบพันบ่ เอานี่หน่อยนึง ข้าวข้าวหอมเนาะ เผาไฟป่ะเนี่ย
เป็นเผาเผา
อ๋อ นี่เขาเจ้าขายสตรอเบอรี่บ่อยู่ตลาดเนี่ยเห็นอยู่บ่
ปลากินน้ำ
บ่เห็นเนาะ เออโดยโดยม่วง หมักม่วงกำลังพอดีกินส้มเนาะพี่น้อง ผักบงผักกาดผักเขือ ผักแตง เต็มหมดเลยนะ ตลาดเช้าสะหวันไส้เนาะพี่น้อง ขายสาลี่ขายสดๆเลยเนี่ยหากระหักมาใหม่ๆ ปลาปลาเนี่ยปลาเพาะ ปลาเพาะพี่น้อง
มันสิแบบขุ่นแห้งเขานะแม่แต่สามก็ได้
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก อ๋อทแมงดา
มากับพวกคนนอน
ปลาขาว
เอาเลี้ยงน้องใหม่ค่ะ
โอ้มีหอดบังข้าวหลามเนาะ
โดยโดยเด็กมากไป บางไงดี
บังบังเท่าไหร่
ชิบหาตัวใหญ่
ตัวน้อยเด้
ใหญ่ตัวนี้ชิบบางนี่
ตัวนี้สิบตัวตัวน้อยเลย สองบังสิบบ่
ใหญ่ตัวใหญ่
นั่นแหละ
เออชิบอะไรตัวนี้อ่ะ
สองบังสิบอ๋อมีข้าวหลามแล้วนี่ เผาบ่แม่ เผาบ่ ข้าวหลามเผาหรือเปล่า
เออ
อ่า
มามามา
ไปชวนยามบุญมีข้าวหลามเนาะ
แม่น
แล้วก็บุญธาตุ
เจ้าไกลนะบ่าว
บุญธาตุโคนนะจังหน่อย หนังเค็มเลย อ๋อ เส้นใหญ่ขนาด เค็ม
เด้อกะต้อนเด้อกะต้อนเด้อไปทำบุญ
ของอยู่ของกินเพียบพี่น้อง
เอ็นมองเงินในกระตาเนี่ย
หนังเค็ม กิ้วมันก็ ขายบ่ทานนะ
ขาย
อ๋อ
สอบสามสิบพัน
โดยโดยโดย ปลาปลาน้ำของ ปลาเจ็ดแรก
ซื้อปลาซื้อปลาหิมา
ก็ไข่มดแดงโอ้อาหารธรรมชาติเต็มเลย ไข่มดแดงนะ
ก็เลยจะเอาชาวพันแดงอ่ะบ่
โอ้งามขนาดเลย
เดี๋ยวไปลบมาอยู่แดงขามเปียก
นี่มันเห็ดแน่ เอียน
ปลาเด้อซื้อปลาเด้อ แดงขามเปียกเด้อแม่เด้อ
ทางหน้าแห้งลายพี่น้องเลย อาหารธรรมชาติล้วนๆ โอ้บังข้าวหลามนะ ข้าวกำ ก็บังใหญ่ขนาดเนาะ ข้าวหลามข้าวหลามนะ อ๋อตัว ข้าวหลามข้าวกำบ่ บ่
แม่น
อ๋อนี่ข้าวกำ นึ่งสดๆเลยเนี่ย <laughs> ค่าขนาด นึ่งสดเลย ผักกาดไข่มดแดงหน่อไม้ ผักกาดพี่น้อง หน่อไม้มันเผานะหอย แมงดานะอ๋อตัว เป็นตาสะออนเนาะอาหารการกินพี่น้อง โดยเฉพาะแม่นอาหารธรรมชาติ อยู่ทางนครปากเซก็หลายทางสะหวันนะเขตก็หลายคือกันเนาะ มากะหล่ำปีเป็นข้าวรสเลยนะ
เพิ่นเว้า บ่มีผักกะแยงเจ้าเหรอ
คนกำลังพากันมาจับจ่ายซื้อขายมาซื้อของอยู่ของกินยามเช้าเนาะพี่น้อง อันนี้ปลาปลาขาวปลาบู่
ออกไปเถอะรถเด้อ เดี๋ยวรถจะบ่นเนี่ย
ตลาดอาหารธรรมชาติใหญ่เลยพี่น้อง มีอาหารการกินเกือบ ครบเกือบทุกอย่างครับ ปลาปลาตองปลาเสื่อม โซนนี้นะ สับสนวุ่นวายเลยพี่น้องเลยของโยงกินลายเนาะ เป็นโซนขายปลาทางนี้ โซนขายปลา ปลาหลายโซนนี้ เราอยากได้ปลาต้องมาโซนนี้นะมุมนี้ โซนขายปลา ปลาขาวปลาแก้วปลาบูปลาเสื่อมเนาะเต็มเลย โซนนี้เป็นโซนขายปลาเลยนะ มีหอยก็มีหอยเชอรี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อเป็นปลาเลย ปลาปลาเพาะนะ ปลาเพาะ
เลือกแต่หัวไปค่ายหัวหน่อยก็เล่เล่หนุกขึ้น
ปลาตอง ปลาใน มันชิงไข่ใบขี้หูดปลาอีเลิศเนาะเต็มเลยพี่น้อง จะไปซื้ออย่างดี ปลา
มันได้หนักป้านะ ปนางนะปนางหาที่
ปลาขาวปลาบู
ปลาน้อยสี่สิบปลาใหญ่โลห้า
โซนด้านนอกขาย เป็ดขายไก่ ขายหมู เป็ด บ้านไก่บ้านเนาะไก่ง่วงก็มีพี่น้องโอ้โหไก่ง่วงก็มีเนี่ย ไก่ง่วง ข้าวเจ้าข้าวเหนียวมีหมดเลย ไก่งวงไก่ลาดหอยเป็ด ครับครับ หมูก็มีนี่หมูน้อย หมูน้อยก็มีนี่ เราขายหมูขายเป็ดขายไก่ที่โซนด้านนอกเนาะ มีตัวน้อยตัวใหญ่
แสนหนึ่ง
โอ้ไก่งามขนาดเลย ข้าวเจ้าข้าวเหนียว มักเล่นมักเพชร อันนี้เป็นหอยหอยแดงนี่ อ๋อตัวปลาพี่น้องนี่ ศูนย์รวมปลาอยู่นี่
ปลานี่ขายละล่ะขายอยู่
ปลาอิตุ ปลาเพาะ
แซ่บเด้อข้ามคลองเด้อปลาน้ำคลอง
อ๋อลายเลยเนาะ ปลาใน ปลาขับคล้องมาเลย
ปลาน้ำคลองน้ำคลองเจ้าน้ำคลอง
เออปลาน้ำคลอง นี่นี่ ปลาในโลเท่าไหร่อยู่พี่
บริแพงเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบ
หกสิบห้า
อ๋อธรรมดาธรรมดาบ่แพงมาได้
นี่เด็กบ่มีบ่มีละบ่มีเข้ามา เออ
กลับมาทางโซนขายปลาอีกแค่นั้นเนาะพี่น้องนะสอนปลา
ไข่แดงแกงผักหวานเนาะ
โอ้เขายังขายปลาข้อคือเก่าเลย
ปลาคอนาย
อ๋อปลาข้อหน้าเนี่ย
ปลาธรรมศาสตร์เอง บ่แม่นปลาเลี้ยงไอ้
ขายดีบ่ ยังขายปลาข้อคือเก่าอยู่มา
ขายปลาคอคือเก่าบ่เคยเปลี่ยนแปลง
<laughs>
ปลาคอนาไอ้
เพิ่นเพิ่นมักปลาคอบ่จักนี่นี่ปลาคอนี่
ปลาธรรมศาสตร์งามๆอยู่นี่โลแปดสิบ
อ๋อ โลจักสิบอยู่พี่นะ อ๋อลงแล้วลงละโลแปดสิบ อืม
ไม่แพงพี่ไม่แพง
ปลา ปลาแก้วปลาขาว อ่ะ
ปลาดุกกับมี มี
มันเผาก็มีพี่น้องโอ้ ปลาแดกหน่อไม้ ทางนี้เป็นปลานิ่นเลี้ยง ปลานิ่นปลานิ่นนะ เต็มเลยนะ เน้นมะม่วงสาลีต้ม ไข่ลูก ไข่ลูกไข่นึ่ง เกี๊ยงแอปเปิ้ล ฤดูนี้เป็นฤดูหมักแตงโมนะแตงโมแล้วก็มันเผาพี่น้อง เต็มเลยมันเผาเลยเป็นกองเป็นกองเลย อ๋อหลายเลย มันเผา ไก่สิฮอดยามบุญธาตุเหรอมันเผาหลาย
โอ้ยมีช่วงหนึ่งไปกินยาเป็นเดือน
มะกะทันมะเกี้ยง
กินยาดีไอ
แอปเปิ้ล
อมยานำเป็นเดือน ตอนมันเข่ามาจะมีแต่ว่า ย่านติดโควิด
หนังเค็ม <laughs> ซอกอะไรซอกละสิบบ่
บ่ตื่มบ่สิบสามนะ
อืม
บ่ตื่มเนี่ยมัดหนึ่ง
หนังเค็มสด ปลานิ่นปลานิ่น <laughs> ขอบใจขอบใจ
โทษเจ้าไงเรียนอะไรฮะ กายไป
มะกระบกมะขาม
ทันกา ได้สิหาถูกเป็นท้องท้องละเก้าพัน
โอ้หมักนัดก็มีนะพี่น้องหมักนัดนะ หมักนัดหวาน แต่ละเช้าบรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ ม่วนซื่นคึกคืนผู้ใดมักอาหารธรรมชาติเอามาช้อปปิ้งทางด้าน ด้านล่างนี่พี่น้อง มาช้อปปิ้งได้เลยเนาะมีอาหารธรรมชาติ เกือบทุกอย่าง อยู่ในตลาดเช้าสวรรค์ไซแห่งนี้นะเป็นตลาดใหญ่ ประจำนครสวรรณเขต หมักม่วงหมักอึมัน มาซอยไปหามักสตรอเบอรี่ก่อนเนาะสิสิมีขายบ่ มันจะมาเกี้ยง มันเผาเป็นกองเป็นกองเลยพี่น้อง มันเผาลายเลย บ่มีซ้ำสตรอเบอรี่นะ บ่มีพี่น้อง นี่มันเผา อ๋อแต่สะอ่อนมันเผาเนาะกองกองเลย ส่วนด้านในขายมะพร้าวเนาะ มะพร้าวอื่นๆอีกแล้วก็ขายเครื่องนุ่ง สิ้นหมูสิ้นวัวสิ้นควายปลาหมึกอาหารทะเลเนาะทางด้านในนะ มะกล้วยเนาะมะกล้วยกำลังสิสุกมะกล้วยเพิ่มเนาะ เป็นคันรถเลย แต่สะอ่อนเนาะอาหารการกินพี่น้อง อยู่ที่ตลาดเช้าสะหวันไซ ตอนนี้บาสอนตามหาสตรอเบอรี่เนาะยังบ่เห็นเนาะ สงสัยสิบ่มีละสตรอเบอรี่ บ่มีซ้ำเนาะ โลเต็มห้าสิบพัน โอเคเนาะพี่น้องเนี่ยเนี่ยเป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดเช้าสวรรค์ไซนครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตเนาะมาสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยว <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศขายอาหารธรรมชาติเนาะแล้วอื่นๆอีกเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาฮอนี้มาสอนก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ สบายดี